สวัสดีครับ ช่วงคนชอบไข่ในวันนี้มากับเมนูผักกาดขาวผัดไข่ ผัดยังไงให้ไม่เลี่ยนไม่จืด มาดูกันเลยนะครับ วันนี้ส่วนผสมของเราก็จะมีพริกด้วยนะครับ มีผักกาดขาวหั่นซอย มะเขือเทศราชินีแล้วก็ไข่นะครับ เป็นวัตถุดิบหลักในวันนี้เลย มาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปในกระทะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วให้ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป 2 ฟองครับ หรือว่าใครอยากจะกิน 3 ฟองก็ได้นะ จากนั้นก็ทำการคนๆไข่เกลี่ยๆให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รอจนไข่เซ็ตตัวสุกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ไปตอนที่ไข่ยังไม่สุก ยังไม่เซ็ตตัวสุกเนี่ย มันจะทำให้ตัวไข่ไปเกาะติดกับผักกาดขาวนะครับ มันก็จะดูเละๆไม่น่ากินนะ จากนั้นพอไข่เซ็ตตัวเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักกาดขาวลงไปและทำการผัดคั่วไปกับไข่แบบนี้เลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผักกาดขาวเนี่ยจะนิ่มตัวลงนะ หรือว่าจนกว่าจะสลบลงไปนะครับ เมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆที่ผมทำทานมื้อเย็นนะครับ เป็นเมนูผักๆนะ ตอนนี้เราก็ผัดไปนะครับ คลุกเคล้าไปให้ตัวผักกาดขาวเนี่ยนิ่มตัวลงนะครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะนิ่มตัวลงบ้างแล้วนะครับ จากนั้นให้ใส่มะเขือเทศราชินีลงไปครับ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะครับ แล้วก็ทำการผัดคั่วไปกับผักกาดขาวเลย เมนูนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งผักกาดขาวแล้วก็มะเขือเทศที่มีวิตามินมากๆเลยนะ เพื่อนๆคนไหนชอบกินเมนูจากผักกาดขาวบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันไว้ที่ใต้คลิปบ้างนะว่าเพื่อนๆเนี่ยทำเมนูอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปให้ใส่ซอสหอยนางรมครับ และซอสปรุงรส อันนี้สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ และพริกหั่นซอยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเลย เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมนูผัดผักกาดขาวของเรา นี่นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตัวพริกเนี่ยก็จะช่วยให้เมนูนี้ไม่เลี่ยนไม่จืดชืดนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักเสิร์ฟราดไปบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลยครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เมนูอาหารจานเดียวนะครับ ที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะ นี่เห็นไหมครับว่าเพียงแค่เรามีผักกาดขาวกับไข่แล้วก็มะเขือเทศนะครับ เราสามารถทำเป็นเมนูอร่อยๆออกมาได้หน้าตาน่ากินแบบนี้เลย เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ลองทำตามดูได้เลยนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ส่วนผมเนี่ยฟินกับเมนูนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ลองกินแล้วอร่อยไม่จืดไม่ชืดนะครับ ดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed กับช่วงคนชอบไข่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ